ไดมอนด์ฟู้ดและสุพิมประเดิมเก็บชัยเลกที่ 2 นักตบหนุ่มแชมป์เก่าอย่างไดมอนด์ฟู้ดเปิดสวยประเดิมเก็บชัยหลังไล่อัดหนุ่มย่าโมปลูกปัญญาวิทยาลัยเอาชนะ 3 เซตรวดเก็บ 3 แต้ม ในขณะเดียวกันที่สาวสุพิมอัดแซลมิงเก็บ 3 แต้มเปิดเลกที่ 2 ในศึกวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกประจำปีพุทธศักราช 2566 สัปดาห์ที่ 8 เลกที่ 2 ที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิ การแข่งขันวอลเลย์บอลอาชีพไทยแลนด์ลีกประจำปี 2566 เมื่อวันที่ 14 มกราคม 2566 ที่ผ่านมาที่เข้าสู่การแข่งขันในเลกที่ 2 โดยการคัดเอา 6 ทีมที่คะแนนดีที่สุดจากเลกแรกมาเล่นในเลกที่ 2 พร้อมกับยกคะแนนจากเลกแรกติดเข้ามาด้วย โดยรายชื่อ 6 ทีมชายและหญิงที่ผ่านเข้ามาเล่นในเลกที่ 2 มีดังนี้ ทีมชายประกอบไปด้วยแชมป์ 7 สมัยอย่างนครราชสีมา ไดมอนด์ฟู้ด พิษณุโลก เกาะกูดคาบานา เกษตรศาสตร์ VC และปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมา ทีมหญิงแชมป์เก่าไดมอนด์ฟู้ด สุพิม นครราชสีมา นครนนท์ ขอนแก่นสตาร์ VC และแซลมิง RSU VC สำหรับการแข่งขันในเลกที่ 2 หรือสัปดาห์ที่ 8 จะมีขึ้นระหว่างวันที่ 14 ถึง 15 มกราคม 2566 ที่ MCC Hall เดอะมอลล์บางกะปิ และเมื่อวันที่ 14 มกราคมที่ผ่านมาเป็นวันแรกของการแข่งขัน เริ่มคู่แรกด้วยการดวลเพลงตบหนุ่มอย่างแชมป์เก่าไดมอนด์ฟู้ดที่เลกนี้มีการเสริมแกร่งของทีมด้วยการเอาผู้เล่นต่างชาติคนใหม่เข้ามา 2 คนแทนเบอร์ลิซ่า แอนเดียติกที่เล่นในเลกแรกลงสนามกับหนุ่มย่าโมปลูกปัญญาวิทยาลัยนครราชสีมาที่เข้ามาเล่นในเลกที่ 2 ด้วยอันดับที่ 6 หรืออันดับสุดท้าย เกมนัดนี้แชมป์เก่าไดมอนด์ฟู้ดยังคงใช้ผู้เล่นตัวหลัก นำโดยกัปตันทีมมือเซตทีมชาติไทยอดิพงษ์ผลพินโย ทุปประดิษฐ์พระพุทธ เกริกพงษ์เพ็ญสุข ไมโอสวีเกลิลานอฟภูสิทธิ์โพนลินลิน อีวานโล และยุทธการบุญรัตน์ผู้เล่นอิสระส่วนปลูกปัญญานำทัพโดยมอหมัดเซนจัง จิตติพัฒน์ผิวรัตน์พงพิสิทธิ์ชาติต้องสู้จตุพงษ์ดุจมยูนและปาโมดยศสันเทีย เริ่มเกมในเซตแรกแชมป์เก่าโชว์ฟอร์มได้อย่างเหนือชั้นกว่าโดยเฉพาะเกมลุกหัวเสากับบอลเร็วของ2ผู้เล่นต่างชาติทำเก็บให้ไดมอนด์ฟู้ดนำห่างและปิดเกมชัยในเซตแรกเอาชนะด้วยสกอร์ 25-11 คะแนนนำ 1-0 เซต เซตที่ 2 ปลูกปัญญา พยายามแก้เกมรุกหัวเสา และบอลเร็วของไดมอนด์ฟู้ดแต่ยังแก้ไม่ได้ทำให้เสียแต้มแบบง่ายๆไดมอนด์ฟู้ดออกนำ2-0 เซตและมาถึงเกมในเซตที่ 3 แชมป์เก่า หวังจะปิดแมตช์ไม่ปล่อยให้เกมยืดยื้อ แต่ปรากฏว่านักตบหนุ่มปลูกปัญญาฮึดสู้ โดยเฉพาะเกมรับที่เล่นได้ดีกว่า 2 เซตแรกกลับมาทำแต้มสูสี ในขณะที่ไดมอนด์ฟู้ดเริ่มจะเล่นเสียเอง จนสกอร์มาเสมอที่กันที่ 24-24 คะแนน ยังไม่มีใครปิดเซตได้ จนมาสกอร์กันอีกทีครั้งที่ 26-26 คะแนน และเป็นแชมป์เก่าที่เคยเล่นบอลสั้นปิดแมตช์เอาชนะไปด้วยสกอร์ 28-26 คะแนน สรุปผลการแข่งขัน สโมสรไดมอนด์ฟู้ดเอาชนะสโมสรปลูกปัญญา วิทยาลัยนครราชสีมา 3-0 เซต 25-11 25-14 และ 28-26 ส่งผลให้สโมสรไดมอนด์ฟู้ดแข่ง 8 ชนะ 7 แพ้ 1 มี 20 คะแนน สโมสรปลูกปัญญา วิทยาลัยนครราชสีมา แข่ง 8 ชนะ 3 แพ้ 5 มี 9 คะแนน ด้านนักตบสาวสุพิมดีกรีแชมป์2สมัย สโมสรสุพิมทิพย์ชลบุรีอีเทค ที่นำโดย2นักตบมือเก๋าอย่างหน่องปื้มจิตถิ่นขาว และมริกากันทอง ลงสนามพบกับสโมสรแซลมิง RSUVC และเอาชนะมา 3-0 เซต 25-16 25-9 และ 25-15 ส่งผลให้สโมสรสุพิมทิพย์ชลบุรีอีเทคแข่ง 8 ชนะ 7 แพ้ 1 มี 22 คะแนน สโมสรแซลมิง RSUVC แข่ง 8 ชนะ 3 แพ้ 5 มี 8 คะแนน